โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
action
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ขณะนี้ผมได้ยืนอยู่ อันนี้หมู่บ้านอะไรนะครับ
หนองแส
บ้านหนองแสงใช่ไหม
หนองแส
หนองแส ใช่ไหมครับ ของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ และขณะเดียวกันผมได้ยืนอยู่กับน้องไนท์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเออสวนพริกตรงนี้นะครับ แล้วผมจะขอสัมภาษณ์น้องไนท์เลยนะครับ น้องไนท์โอเคครับ น้องนิดน้องไนท์ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีนะครับสิบเจ็ดปีแล้วเรียนอะไรอยู่ครับตอนนี้
เรียนอยู่วิทยาลัยหล่มสัก
วิทยาลัยหล่มสักนะครับ จะถามน้องไนท์ว่าก่อนที่จะใช้ปุ๋ยเอ็มโกลด์พลัสของเรานะครับ น้องไนท์พริกแปลงเนี้ยมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มันต้นมันแขะมาก
ต้นมันแคะ
ค่ะ แล้วพริกมันก็จะหยิกๆงอๆ
หยิกๆงอๆ
ไม่ตรงแบบนี้
อืม
อันนี้คือหลังใช้แล้วมันเป็นแบบนี้
หลังใช้ คือแปลงนี้ฉีดได้กี่วันแล้วครับน้องไนท์ครับ
หกวันค่ะ
หกวันเองเหรอ ค่ะ โอ้โห เอาง่ายๆว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะ มันเขียวอย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะ
เหรอ
มันจะแคะ
เหรอ เหลืองเหลืองซีดๆ
ๆค่ะ
แล้วหลังจากฉีดปุ๊บ มันเป็นอย่างนี้เลยประมาณอาทิตย์หนึ่งมันเป็นอย่างมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
น้องไนท์ถือว่าสวยไหมครับ
สวยค่ะ สวยมาก
แล้วเคยเจอปุ๋ยประเภทแบบนี้สวยงามอย่างนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
โอ้โห อย่างนี้ต้องยอมรับเอ็มโกลด์พลัสหรือยังครับ
ยอมรับแล้วค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะ นี่นะครับ นี่คือของจริงครับ น้องไนท์ ซึ่งเป็นยังเป็นนักศึกษาแล้วก็เป็นเด็กที่มีวัยรุ่น อ่า เป็นวัยรุ่นอยู่ แล้วก็ได้สัมผัส แล้วก็ได้เห็นนะครับ คือน้องไนท์ได้ทำวิดีโอนะครับ ตั้งแต่ก่อนใช้และก็หลังใช้ น้องไนท์บอกว่าประทับใจมากเลย ก็เลยพาท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ทุกๆท่านนี่นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหนภาคไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ ที่กำลังปลูกพริกอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ฉีดยังไม่ถึงอาทิตย์ได้หกวันครับ นี่คือหกวันได้อย่างนี้แหละครับ จากลูกหยิกลูกงอๆนะครับ แล้วก็ใบซีดๆแล้วก็ยอดไม่ค่อยใหญ่นะฮะ ตอนนี้ยอดมันขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็อ้วนนะ อวบสมบูรณ์มากเลย และที่สำคัญคือดอกมันครับ ขอกล้องนะฮะ ขอกล้องนะครับ ใกล้ๆนะครับ มันกำลังจะออกดอกครับ แต่ละยอดแต่ละยอดมันกำลังผลิดอกออกมาฮะนะนี่คือในมันกำลังจะ อ่าจะผลิดอกออกมา พอผลิดอกออกมาปุ๊บมันก็จะออกลูกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับ เอ็มโกลด์พลัสของเราจุดเด่นก็คือว่า มันจะช่วยปกป้องนะครับไม่ให้พวกเชื้อราลงมานะครับ พริกส่วนมากเนี่ย เวลามันออกดอกปุ๊บใช่ไหมครับ แต่สักระยะหนึ่งเนี่ย ลูกมันที่มันจับอยู่มันก็จะหลุดร่วงออกไป หล่นแล้วก็เน่านะครับ นี่ก็คือข้อเสียของเกษตรกรที่ปลูกพริกนะครับ แต่หลังจากใช้ปุ๋ยเอ็มโกลด์พลัสของเรานะฮะ อาการเหล่านั้น จะไม่มีเด็ดขาดนะครับ มันมีแต่ว่ามันจะดก หลายคนบ่นเหลือเกินว่าเหนื่อย มันเก็บพริกจนเหนื่อยนะครับ แล้วทุกคนจะยิ้มออกมาเวลาขายพริกนั้น ได้เงินได้กำไรเป็นกอบเป็นกำกันทุกคนเลยครับ นี่คือสิ่งที่เอ็มโกลด์พลัสนะครับ มอบให้กับเกษตรกรของเรา และเป็นที่ยินดีอย่างยิ่งเลย ผมเองผมก็อดภาคภูมิใจไม่ได้เกี่ยวกับ ปุ๋ยเอ็มโกลด์พลัสของเรา แล้วที่สำคัญก็คือว่าเราได้สร้างประโยชน์ให้กับเกษตรกรเราเป็นอย่างดีเยี่ยมเลย นะ วันนี้ครับน้องไนท์ครับมีตรงไหนที่อยากจะโอ้โหมาดูครับมาดูมาดูมาดูนะ เนี่ย นะตัวนี้สวยนะครับยังมีอีกเยอะเลยครับกำลังจะขึ้นมาอีกนะฮะ พริกนี้ไปเก็บไปกี่ครั้งแล้วครับน้องไนท์ ฮะ
หนึ่งครั้งค่ะ
เก็บไปครั้งหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะพริกมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ทำใจหรือยังน้องไนท์ที่ถ้าเจ็บพริกแบบว่าไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนี่ยมันจะเก็บไม่ทันเนี่ยจะทำยังไงครับเนี่ยจะไปโรงเรียนได้ไหม <laughs> น้องไนท์เขินครับตอบไม่ได้เพราะหนักใจอยู่เหมือนกันถ้าจะขาดเรียนก็กระไรอยู่ไม่เป็นไรครับน้องไนท์ครับเดี๋ยวก็ตรงนี้ก็ขอบคุณน้องไนท์นะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากน้องไนท์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคเยี่ยม